ภคมน หนุนอนันต์ครับ
เรียนประธานสภาค่ะดิฉันภคมน หนุนอนันต์ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลค่ะดิฉันขอร่วมอภิปรายญัตติการสร้างคนให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดิฉันขอเริ่มต้น กับที่ประชุมสภาแห่งนี้นะคะว่าการมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นกับการมีส่วนร่วมของประชาชนคือเรื่องเดียวกันไม่สามารถแยกออกจากกันได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของการสร้างคนดิฉันขอย้อนถามนะคะว่าเรากำลังจะสร้างคนให้อยู่ในสังคมแบบไหนคะสังคมที่ผู้มีอำนาจอนุญาตให้พูดได้เฉพาะเรื่องที่อยากได้ยินใช่หรือไม่ วันนี้ดิฉันขอเป็นตัวแทนของสื่อมวลชนอิสระนักข่าวพลเมืองที่เขาต้องปฏิบัติหน้าที่โดยไร้เสรีภาพในหลายๆเหตุการณ์ในวันที่ประเทศไทยต้องการการทำหน้าที่จากสื่อมวลชนมากที่สุดค่ะ ท่านประธานคะหากเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยปกติเราคงไม่ต้องมาพูดกันเรื่องนี้แต่นี่เราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยที่สื่อมวลชนผู้ทำหน้าที่เผยแพร่ข่าวสารข้อเท็จจริงถูกฟ้องปิดปากครั้งแล้วครั้งเล่า และเรื่องนี้นะคะไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นดิฉันขอย้อนไปตั้งแต่ปี 58 ค่ะเมื่อนักข่าวพลเมืองกลุ่มเยาวชนฮักบ้านเจ้าของที่ทำข่าวสืบสวนสอบสวนผลกระทบจากเมืองแร่ในเมืองเลยถูกนายทุนฟ้องร่วมกับไทย PBS ที่ออกอากาศรายการดังกล่าวเรียกค่าเสียหาย50ล้านบาทนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในหลายกรณีนะคะที่เกิดจากการใช้กฎหมายฟ้องปิดปากคนทำสื่อโดยเหตุการณ์แบบนี้มักเกิดขึ้นกับสื่ออิสระนักข่าวพลเมืองนักข่าวออนไลน์ที่ออกมาเคียงข้างการมีส่วนร่วมของประชาชนเพราะพวกเขาไม่มีสถานะทางการที่สามารถปกป้องตัวเองได้ค่ะ กรณีเดียวกันเกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายนปี 64 นะคะตำรวจได้เข้าจับกุมแอดมินเพจสำนักข่าวราษฎรและเพจปล่อยเพื่อนเราจำนวน2คนเนื่องจากออกเคหสถานช่วงเวลาที่มีการห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควรทั้งที่พวกเขาทำหน้าที่สื่อมวลชนค่ะกำลังถ่ายทอดเหตุการณ์อยู่เพียงแต่เขาไม่มีสังกัดอย่างเป็นทางการ ถ้านับเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นช่วง1ปีกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 65 ถึงกันยายนปี 66 มีการดำเนินคดีกับสื่อมวลชนแล้วหลายครั้งค่ะขอสไลด์ขึ้นอีกครั้งนะคะ กุมภาพันธ์ปี 66 ค่ะกอรมนแจ้งความ2นักข่าวจากสื่อออนไลน์ที่ใช้ชื่อว่าวาตานีเขาเป็นสื่ออิสระพี่น้องมาลายูมุสลิมในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้เขาทำหน้าที่เสนอข้อเท็จจริงปกป้องและยืนยันความชอบธรรมของพี่น้องในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ มีนาคมปี 66 ค่ะแอดมินเพจขุนแผนแสนสถานสื่ออิสระที่ติดตามสถานการณ์การชุมนุมของเยาวชนคนหนุ่มสาวในปี 64 เขาโดนจับในมาตรา 112 ค่ะ มิถุนายน 66 นะคะมทบ 33 แจ้งความสำนักข่าวแลนเนอร์สำนักข่าวออนไลน์ที่ติดตามประเด็นสังคมการเมืองอย่างต่อเนื่องเขาถูกแจ้งข้อหายุยงปลุกปั่นในมาตรา 116 ค่ะ สมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนนะคะได้เผยแพร่เมื่อปี 65 ได้รวบรวมสถิติเอาไว้ค่ะเกี่ยวกับการฟ้องสแลปในประเทศไทย สไลด์เปลี่ยนได้เลยนะคะ สถิตินี้นะคะเห็นไหมคะว่าสื่อมวลชนคือ1ใน5ของกลุ่มคนที่ถูกฟ้องปิดปากมากที่สุดค่ะและถ้ายังจำกันได้กรณีกลุ่มราษฎรหยุดเอเปกเมื่อเดือนกรกฎาคม 64 นะคะ ถูกสลายการชุมนุมโดยเจ้าหน้าที่ใช้กระสุนยางยิงใส่ผู้ชุมนุมและยิงใส่สื่อมวลชนจนได้รับบาดเจ็บค่ะทั้งที่เห็นด้วยตาเปล่าว่าเขากำลังปฏิบัติหน้าที่ของสื่อมวลชนเขามีปลอกแขนที่แสดงได้ชัดเจนว่าเขากำลังทำหน้าที่ของความเป็นสื่อ หลายกรณีที่ฉันยกตัวอย่างมาข้างต้นนะคะชี้ให้เห็นค่ะว่าเสรีภาพในการสื่อสารของคนไทยจำนวนมากอยู่ภายใต้บริบทที่เรามีกฎหมายที่ล้าหลังค่ะเอื้อให้เกิดการฟ้องปิดปากจำนวนมากค้ำคออยู่ ท่านจะคาดหวังให้พวกเขามีส่วนร่วมกับสังคมไทยได้อย่างไรคะตราบใดที่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความคิดมีความเห็นและลุกขึ้นมาแสดงความคิดเห็นและความคิดเห็นนั้นไม่ถูกใจผู้มีอำนาจรัฐผู้มีอำนาจทุนและผู้มีอำนาจเหนือรัฐและเหนือทุนพวกเขาก็จะถูกฟ้องปิดปากค่ะ หรือการกระทืบพวกเขาไล่ยิงพวกเขาด้วยความสะใจ ถ้าท่านคิดว่าเรื่องเหล่านี้เราไม่จำเป็นต้องทบทวนท่านมุ่งแต่จะสร้างพลเมืองคุณภาพตามความเข้าใจหรือนิยามของท่านแต่ไม่ส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพไม่สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนสุดท้ายท่านจะได้แค่พลเมืองดีแบบว่านอนสอนง่ายค่ะเชื่อฟังไม่กล้าคิดนอกกรอบกลัวการตั้งคำถามเพราะเกรงว่าชีวิตจะเดือดร้อน คำถามของดิฉันคือแบบนี้เหรอคะพลเมืองที่ท่านอยากได้พลเมืองแบบนี้เหรอคะที่จะขับเคลื่อนประเทศในศตวรรษที่ 21 พลเมืองดีในความหมายของท่านที่ตั้งขึ้นมามีความหมายย่อว่าอย่างไรดิฉันไม่ทราบค่ะ แต่พลเมืองดีในสังคมประชาธิปไตยมันต้องมีสิทธิ์มีเสียงมีเสรีภาพและมีส่วนร่วมในการสร้างประเทศนี้ค่ะ ในขณะที่ประเทศเรามีความเหลื่อมล้ำรุนแรง การที่ท่านอยากสร้างพลเมืองคุณภาพแบบที่สนใจเพียงสายลมแสงแดดเมินเฉยต่อเสียงเรียกร้องขอความเป็นธรรมของผู้คนที่มีอยู่ทุกพื้นที่และยังพยายามจะสร้างกฎเสียงของประชาชนแทนที่ท่านจะเอาเวลาและทรัพยากรมานั่งศึกษากันว่าจะสร้างพลเมืองแบบที่ท่านอยากได้อย่างไรท่านเอาเวลาและทรัพยากรไปศึกษาให้ตัวท่านค่ะ ให้เดินตามทันความเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย ถ้าท่านเปิดใจสักนิดนะคะรับฟังรับรู้ว่าภายนอกสภาแห่งนี้เยาวชนคนหนุ่มสาวคนที่กำลังเติบโตในประเทศนี้เขาอยากเห็นประเทศก้าวหน้าไปอย่างไร ปัญหาไม่ใช่การสร้างพลเมืองอย่างไรค่ะแต่ปัญหาคือทำอย่างไรให้คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ให้นั่งอยู่ในทำเนียบรัฐบาลนำสิ่งที่พวกเขาเสนอมาพิจารณาอย่างจริงจังหรืออย่างน้อยที่สุดไม่ปิดกั้นสิทธิและเสรีภาพของพวกเขาค่ะ สุดท้ายนะคะดิฉันฝากไว้ตรงนี้ค่ะท่านไม่สามารถหยุดสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะยอมรับและปรับตัวเสียนะคะด้วยความปรารถนาดีจริงๆขอบคุณค่ะ